เดี๋ยวเราจะย้ายมุมนะทุกคน เนี่ยจริงๆมันมียาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะ ต้องเลือกต้นที่มันลูกใหญ่ๆหน่อย อุ้ย อุ้ยทางนู้นเห็นละเห็นละ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยลูกใหญ่มากตรงนี้ใหญ่มาก นี่ไงทุกคนดูนี่ ดูนี่ซะก่อนเห็นไหม เนี่ยโซนนี้ลูกใหญ่โซนนี้ลูกใหญ่ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยจ้ะอุ้ย อุ้ยดูข้างในนี่ นี่เห็นไหม นี่ลูกใหญ่เลย นี่เห็นไหม ไซส์ใหญ่เลยอันเนี้ย เก็บเก็บเก็บต้นนี้เก็บ เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ยเดี๋ยวต้องชิมก่อนนะเนี่ย ว่าแล้วก็จะชิมเลย เอา ขอนั่งพับเพียบเก็บเลยแล้วกันนะต้นนี้ เยอะมากดูสินี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โห เต็มต้นเลยอะ เดินตั้งนานกว่าจะเจอไม่ต้องย้ายที่ละ เนี่ยเก็บเกือบเต็มกระบะแล้วนะเพิ่งมาเจอต้นที่แบบว่ามันดกแล้วก็เยอะมากแล้วก็ ลูกใหญ่มากเดี๋ยวต้องชิมก่อน หวานใช้ได้หวานหวานอมเปรี้ยว เก็บต้นนี้ละขี้เกียจเดินละ ชิมก่อนนะต้นนี้ หวานอยู่นะ เห็นไหม ต้นนี้ลูกจะใหญ่หน่อยแล้วต้นมันสูงด้วย เนี่ยมีลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หวาน ต้นมันสูงแล้วก็ บังร่มได้ไง เดี๋ยวขอเก็บมุมนี้ก่อน ทุกคนสวัสดีจ้าเดี๋ยวเราจะไปเก็บบลูเบอรี่กันนะ เนี่ยเดี๋ยวดู ด้านหลังก็มีเยอะแยะเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้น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  เพราะว่าต้องเดินเข้าไปลึกๆหน่อยคนมาเก็บเยอะละต้องเดินเข้าไปลึกหน่อยเพราะโซนข้างนอกนี้จะ ไม่ค่อยเหลือเยอะละ เดี๋ยวต้องมองหาต้นที่มันมีเยอะๆหน่อย นี่ทุกคนเจอละตรงนี้ นี่ลูกเบ้อเร่อเลย ต้องมองดีๆนะลูกใหญ่ๆมันจะอยู่ตรงทางด้านล่างหน่อย โอ้ยนี่เห็นไหมลูกใหญ่เนาะ ลูกใหญ่อ่ะ เห็นไหมลูกใหญ่เนี่ย ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปเดินไปดูต้นอื่นบ้าง ต้นนี้เยอะเลยทุกคน นี่ตรงใต้เนี่ยเห็นไหมตรงใต้เนี่ยต้องแงะมันขึ้นมา อร่อยอร่อย จะเก็บไปเยอะๆเอาไปฟรีซไว้แล้วก็ ทำสมูทตี้กินได้ เจอลูกใหญ่ หวานน่ะ ต้องง้างมันขึ้นอย่างนี้ ต้นมันไม่สูงนะทุกคนต้องนั่งยองๆเนี่ย นี่ได้แล้ว เก็บไปด้วยกินไปด้วย ต้องมองดีๆนะถึงจะเจอลูกใหญ่ โอเคเดี๋ยวย้ายต้นดีกว่า มองหาลูกใหญ่ๆดีกว่า อุ้ยดูทางนู้นทางนู้นน่าจะใหญ่นะเนี่ยอันนี้ขึ้นเยอะเลย นี่เห็นไหมขึ้นเยอะเลยสีม่วงเต็มเลยเนี่ย เยอะอยู่ต้นนี้เยอะอยู่ แต่ลูกมันไม่ค่อยใหญ่นะเนี่ย ต้องเลือกดีๆนะเดี๋ยวขออ้อมมาทางนี้ดีกว่า อู้นี่ทางนี้ต้นนี้ก็เยอะอยู่เนี่ย นี่เดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ก่อน เนี่ย แต่นี่ลูกเล็กไปหน่อย ต้นนี้หวานน่ะ แต่ลูกเล็กมันหวานแต่ลูกเล็กนะ เอาสักหน่อยดีกว่า ถึงลูกมันเล็กแต่มันหวานน่ะ ชิมดูละหวานอร่อย ได้ที่ละ เราจะเริ่มเก็บต้นนี้ก่อน ลูกเล็กมากแต่ว่าหวานทุกคน อร่อยต้นนี้อร่อย ต้องค่อยๆเก็บแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันเละคามือ อร่อยอร่อย โอ้ดูต้นนี้เยอะ มีลูกใหญ่ด้วย เดี๋ยวเก็บต้นนี้เก็บต้นนี้ เอาไปกินกับ โยเกิร์ตนะอร่อยมากเลยทุกคน ชิมต้นนี้เดี๋ยวชิม อันนี้ต้นใหม่ อร่อย แดดมาเปรี้ยงๆเลยเนี่ย ทุกคนดูต้นนี้ นี่จะแงะเข้าไปข้างใน เยอะอยู่เยอะอยู่ ต้องใจเย็นหน่อยนะเก็บบลูเบอร์รี่นี่เพราะว่าต้นมันเตี้ยเดี๋ยวเราต้องนั่งยองๆ แต่โซนนี้หวานมากเลยอ่ะ นี่ต้องมองดีๆนะมันถึงจะได้ลูกใหญ่นะเนี่ย เนี่ย บางทีมันปนๆกันอยู่นะ ลูกเล็กลูกใหญ่ เนี่ยด้านล่างๆเนี่ยลูกใหญ่จะเยอะหน่อย ดูตรงนี้ มองข้ามมันไปได้จริงๆมันอยู่กันเป็น พุ่มอยู่ตรงนี้ เนี่ยลูกใหญ่ก็มีเนี่ยเห็นไหม ต้องค่อยๆเก็บนะเนี่ยเดี๋ยวมัน เก็บแรงแล้วมันร่วงหมดเลย ต้นนี้เยอะจริงๆทุกคน ลูกใหญ่เยอะ ต้องมุด เก็บไปกินไปเดี๋ยวอิ่มพอดี ต้องตาดีๆหน่อยนะ จะได้ลูกใหญ่ เอานี่ เก็บเลยจ้ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวต้องอ้อมไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะอุ้ย เห็นละเห็นละอุ้ยดูต้นนี้ทุกคน อุ้ยตรงนี้เยอะมาก เห็นไหมทุกคนตรงนี้เยอะมาก โอ้ย นี่นี่นี่เจอละเจอละเจอละเยอะเลยเต็มเลย เดี๋ยวเก็บต้นนี้ดีกว่า ลูกใหญ่เยอะมากต้นนี้ อุ้ย เสียดายนะร่วง เห็นไหมทุกคน ลูกใหญ่อยู่นะ เห็นไหมได้ละได้ละได้ละ ต้องรีบเก็บนะทุกคนแดดร้อนมาก เห็นไหมต้นนี้สีเข้มเลยทุกคน ม่วงเข้มมากเดี๋ยวต้องชิม นี่มันจะอยู่ด้านในนะสีเข้มๆเนี่ย ท่าทางจะสุกมากเลยเนี่ย หรือว่ามันเป็นอีกพันหนึ่งก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมทุกคน สีแบบเข้มมาก Bob, over here is a lot. อือฮึ ตรงด้านหน้านี้นะทุกคนจะเป็นต้นแอปเปิลนะ พันธุ์นี้น่าจะเก็บได้แล้วล่ะนี่เป็นพันธุ์สีทอง เห็นไหม ลูกใหญ่เลย เนี่ยตอนนี้เขาเปิดให้เก็บแล้วนะแอปเปิล เนี่ยเป็นพันธุ์สีทองนะเนี่ยน่าท่าทางถ้าจะอร่อยอยู่ รู้สึกว่าจะเห็นมัน ร่วงลงมาตามพื้นแล้วนะตอนนี้ไอ้ที่ร่วงตามพื้นนี่เขาไม่เอากันแล้วนะเนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคน เขาเปิดให้เก็บแล้วแต่วันนี้เราไม่เก็บนะเราเก็บแต่บลูเบอรี่กันนะวันนี้เราไม่มาเก็บแอปเปิลนะเรายังจะรอพันธุ์อื่นอยู่นะพันธุ์นี้ขวัญยังไม่เก็บ เนี่ยสีสวยน่ากินเนาะ โอเค we done for today. พอแล้วจ้ะ ได้คนละกระบะกับบ๊อบคนละกระบะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันละ แดดร้อนมากทุกคนเห็นด้านหลังไหม แดดร้อนมาก เปรี้ยงเปรี้ยงเลยแดด เนี่ยแกยังเก็บเพลินอยู่ <laughs> You need more? Another one?
Grab a few more on the way out.
เดี๋ยวเราจะเดินออกไปกันละ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะกลับมาเก็บแอปเปิลให้ทุกคนดูอีกนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Ready, Bob?
Ready.
โอเค let's go. เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันจ้า